ในอดีตแต่ไม่ได้มองเรื่องเจตนารมณ์ผมในฐานะผู้แก้หนึ่งในผู้แก้หนึ่งในสองของผู้แก้ อธิบายหลักเจตนารมณ์ว่าเรื่องการกระทำความผิดนั้นเอาผิดกับนักการเมืองและพรรคการเมืองจะเป็นหัวหน้าพรรคไม่เป็นหัวหน้าพรรคจะเป็นอะไรก็แล้วแต่ ถ้าพบการกระทำความผิด ย่อมมีความผิดตามกฎหมายซึ่งศาลรัฐธรรมนูญจะเป็นผู้วินิจฉัยจะถูกจะผิดนั่นเอง สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าววิหกนิวส์นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจก็เป็นเรื่องของก้าวไกล ไปดูในเชิงปรากฏการณ์กันก่อนนะแล้วก็สู่กระบวนการวิเคราะห์และก็สู่กระบวนการสังเคราะห์กันนะแต่ละฝ่ายก็ไม่ยอมถ้าก้าวไกลโดนยกเข่ง นะฮะ
ถนนได้ทันทีคุณชูวิทย์รู้ไว้ด้วย คุณวิโรจน์นี่ไม่ใช่จิตวิทยาหมู่แล้วนะ คุณเนี่ยช่างซ่อนเร้นกันดีมิหน้าพรรคก้าวไกลถึงต้องการจะคุม กระทรวงกลาโหมเห็นหรือยังท่านผู้ชม ต้องการคุมกลาโหมรหัสไทยเพื่ออะไรล่ะเพื่อทำให้ทหารอ่อนแอ ลดงบประมาณทหาร ลดกำลังพล ท่านผู้ชมครับ ผมไม่นึกเลยว่าอายุผมขนาดนี้แล้ว ผมจะเจอความเลวรามเลวทรามต่ำช้าของคนที่อ้างตัวเองว่าเป็นคนรุ่นใหม่ ท่านผู้ชมครับ ถ้าเห็นด้วยกับผมอย่าหยุดเพียงแค่นี้ กระจายคำพูดของผม ออกไปให้มากสุดมากได้หาแนวร่วมถามทุกคนที่เดินถนนว่าอยากให้เมืองไทยเนี่ยมีสงครามไหม ถ้าไม่อยากมีสงครามก็บอกไปเลยว่าใครจะเป็นคนนำสงครามเข้ามานั่นคือพรรคก้าวไกล ท่านผู้ชมอย่าลืมนะครับ นี่คือเรื่องสำคัญที่สุดในประเทศไทยตอนนี้ นั่นคือคำตอบหรือยังว่าทำไมมันถึงพยายามล้มล้างสถาบันกษัตริย์เพราะสถาบันกษัตริย์นั้นใกล้ชิดกับจีนใกล้ชิดกับรัสเซีย เพราะฉะนั้นแล้วใน
ทางพลเอกประยุทธ์มีสปิริตนะครับ ไปดูตัวอย่างจากประเทศอื่นนะครับ แล้วนะครับช่วยกันนะครับเตรียมตัวในเรื่องการของการเก็บของเข้าของออกจากทำเนียบ แล้วส่งมอบงานนะครับให้กับรัฐบาลต่อไป เพราะกระบวนการหลังจากนี้นะครับ หลังจากที่มีการรับรองสวมีการเลือกประธานเลือกนายกแล้วเนี่ยทุกอย่างมันก็จะเรียบร้อยเป็นไปตามกระบวนการนั่นเองนะครับ
เขาตั้งขึ้นมาเพื่อทำอะไรหลายอย่างมั้ง แล้วก็การที่เขาจะขอความร่วมมือให้ทางฝ่ายราชการประจำ ไปชี้แจงไปอะไรนั้นก็ถือว่าทำกันด้วยสันถวไมตรีอันดีงาม มันมันก็ทำได้เพราะในอดีตมันก็มีการเคยทำแต่ว่าช่วยทำให้มันแนบเนียนหน่อยไม่งั้นข้าราชการประจำเขาจะลำบากใจเพราะยังไงเขาก็ยังทำงานอยู่กับรัฐบาลนี้แต่ที่สำคัญยิ่งกว่านั้นคือเขาก็ยังไม่รู้ว่าใครจะเป็นรัฐบาล ถ้ามันมีวี่แวว ชัดๆเนี่ยเหมือนในอดีตมันก็เคยมี เมื่อมีวี่แววชัดๆว่าพรรคไหนอย่างตอนสมัยพรรคไทยรักไทยเป็นรัฐบาลครั้งแรกสามร้อยกว่าเสียงอะไรอย่างเงี้ยนะมันก็ชัดเจนมันไม่มีที่จะกลับเป็นอย่างอื่นได้มันไม่ต้องอาศัยสวมาโหวตไม่ต้องอะไรต่ออะไรแล้วตอนนั้นแม้จะยังไม่โปรดเกล้าตั้งนายกมันก็ชัดเจนเขาก็เคยขอความร่วมมือทางราชการประจำไปให้ตัวเลขให้ข้อมูลต่างๆก็เคยทำ ทำ
ในเชิงปรากฏการณ์นะ หลังจากที่วิษณุเครืองามออกมาพูด ว่ามีความเป็นไปได้ที่การเลือกตั้งจะเป็นโมฆะนะจะมีการเอาผิดยกเข่ง นะสำหรับ ฝั่งของก้าวไกลนะพอเป็นประเด็นนี้ขึ้นมาฝั่งก้าวไกลก็ทำการตอบโต้นะครับสิ่งที่ตามมานะฮะก็มีการเคลื่อนไหวบอกว่าถ้าสมมติว่าก้าวไกลโดนเมื่อไหร่ก็จะจัดการชุมนุมใหญ่ เกิดขึ้นในขณะที่อดีตเลขากกตชี้กฎหมายไม่ห้ามหัวหน้าพรรคถือหุ้นสื่อหากถูกฟันไม่กระทบการเซ็นรับรองสสนะครับ พลตำรวจเอกจรุงวิทย์ภูมิมาสมาชิกวุฒิสภาหรือสวอดีตเลขาธิการคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกกตได้โพสต์ข้อความผ่าน เฟซบุ๊ก ของตัวเอง อธิบายข้อกฎหมายกรณีการถือหุ้นสื่อของผู้สมัคร เลือกตั้งและสส หัวหน้าพรรคการเมืองที่เซ็นรับรองผู้สมัครเลือกตั้งสสและหากศาลรัฐธรรมนูญ มีคำวินิจฉัยตัดสิทธิ์นะฮะการถือหุ้นมีเนื้อหาระบุว่าคำถามว่า นาย นิทราเป็นหัวหน้าพรรคการเมืองจดทะเบียนโดยถูกต้อง เมื่อมีการเลือกตั้งนายนิทราได้ออกหนังสือรับรองผู้สมัครนะฮะของพรรคไปยื่นสมัคร รับเลือกตั้งนายนิทราลงสมัครเลือกตั้งบัญชีรายชื่อของพรรคได้รับเสนอชื่อจากพรรคเป็นนายกรัฐมนตรี ต่อมาภายหลังวันเลือกตั้งมีผู้ร้องเรียนว่านาย นิทราถือหุ้น ยู ที วี นะครับหากศาลตัดสินว่าการถือหุ้นนะฮะ ยู ที วี จริงถูกตัดสิทธิ์จะมีผลถึงการรับรองผู้สมัคร ทำให้การรับรองนายนิทรา ไม่ชอบต้องจัดเลือกตั้งใหม่หมด หรือไม่อย่างไร นะครับ พันตำรวจเอกจรุงวิทย์ ระบุต่อว่าตอบ นายนิทราหัวหน้าพรรคการเมืองที่มีการจัด ตั้งโดยชอบโดยกฎหมายมีชื่ออยู่ในข้อบังคับพรรคการเมืองที่มีนายทะเบียนพรรคการเมืองรับรองประกาศในราชกิจจานุเบกษาแล้ว เมื่อมีการตั้งนายนิทราหัวหน้าพรรคการเมืองออกหนังสือรับรองการส่งผู้ได้รับการสรรหาเพื่อเป็นหลักฐานในการ รับสมัครเลือกตั้งแบบแบ่งเขตมาตราห้าสิบหกพรบว่าด้วยพรรคการเมืองและมาตราสี่สิบห้าพรบว่าด้วย การเลือกตั้งภายหลังวันเลือกตั้ง หากศาลตัดสินว่านายนิตราผู้ถือหุ้น ก่อนเลือกตั้งห้าปีแม้ว่านายนิทราออกหนังสือรับรองให้กับผู้สมัคร ในช่วงขาดคุณสมบัตินะฮะมีลักษณะต้องห้ามแต่เป็นคุณสมบัติต้องห้าม ของนายนิตรา ซึ่งสมัครรับเลือกตั้งสสแต่การลงนามรับรองให้กับผู้สมัครพรรค เป็นการรับรองในฐานะหัวหน้าพรรคการเมืองซึ่งเมื่อพิจารณาถึงคุณสมบัติลักษณะการต้องห้ามหัวหน้าพรรคการเมืองก็มิได้เป็นหัวหน้าพรรคการเมือง นะฮะก็มิได้ห้ามหัวหน้าพรรคการเมืองเป็นเจ้าของหรือผู้ถือหุ้นในกิจการสื่อมวลชนหรือหนังสือพิมพ์แต่อย่างใดตามมาตราสิบหก ยี่สิบสี่ เก้า พรบว่าด้วย พรรคการเมืองประกอบรัฐธรรมนูญมาตราเก้าสิบแปดนะฮะพลพันตำรวจเอกจรุงวิทย์ ระบุแบบนั้นนะซึ่งก็เป็นสิ่งที่ ท่านอดีตเลขาธิการ นะของคณะกรรมการการเลือกตั้งนะคนเก่านะซึ่งปัจจุบันเป็นสวเนี่ย นะไม่รู้ไม่รู้ยืนอยู่ข้างไหน ก็ออกมาชี้แจงในเหตุการณ์ลักษณะดังกล่าวบน Facebook ของตัวเอง สังเคราะห์อ่ามันอยู่ที่อะไรเอาถามว่าเจตนารมณ์ผู้ร่างรัฐธรรมนูญก่อน เจตนารมณ์ของผู้ร่างรัฐธรรมนูญแต่ต้นเนี่ย ต้องการที่จะเล่นงานนักการเมืองต้องการที่จะเล่นงานพรรคการเมือง นะฮะซึ่งไม่ได้ระบุว่าหมายถึงว่าเป็นหัวหน้าพรรคไม่เป็นหัวหน้าพรรค นักการเมืองและพรรคการเมือง นะครับที่ถือครองหุ้นสื่อโดยมีหลัก จากกรณีของ ไอ ที วี เป็นตัวแปรต้น จึงเขียนรัฐธรรมนูญลักษณะดังกล่าวไม่ให้นักการเมืองและพรรคการเมือง เกี่ยวข้องกับสื่อมวลชนหรือเป็นเจ้าของสื่อนี่คือสิ่งที่เราควรจะรู้ นะครับเรื่องของการร่างกฎหมายได้เขียนไปแล้ว นะฮะในรัฐธรรมนูญ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ นะครับอยู่ที่ว่า ศาลรัฐธรรมนูญจะตีความอย่างไรนั่นคือสิ่งที่รู้ นะครับส่วนพรบเลือกตั้ง นะซึ่งมีการแก้ไขกันในภายหลังในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะฮะซึ่งต่อมาเนี่ยการเลือกตั้งครั้งนี้มีในขณะที่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะฮะเรื่องนี้มันอยู่ที่ใครก็เป็นอย่างที่วิษณุเครืองามพูดนะ นะมันอยู่ที่คำร้อง ของคณะกรรมการการเลือกตั้ง นะว่าจะดำเนินการอย่างไรจะทำให้การเลือกตั้งเป็นโมฆะได้ไหมได้ นะครับ ไปถ่ายภาพ ในคูหาเลือกตั้งไม่ต้องถ่ายบัตรก็ได้ฮะถ่ายคนขณะที่มีการเลือกตั้งก็มีความผิดการเลือกตั้งเป็นโมฆะได้ซึ่งเคยเกิดขึ้นมาก่อนนะไม่ใช่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนและเจตนารมณ์เขียนด้วยคราวที่แล้วคราวที่แล้วเนี่ย นะฮะ รัฐธรรมนูญหกสิบเนี่ยจะทำเป็นสองส่วนส่วนหนึ่งเขียนโดยคุณมีชัยและมีการแก้ไขในภายหลังอีกส่วนหนึ่ง นะครับผมถึงเรียนว่าทั้งหมดทั้งหมู่ทั้งมวล เป็นเรื่องของคณะกรรมการการเลือกตั้งปัจจุบัน นะอดีตคณะกรรมการการเลือกตั้งนะคงเข้าใจหลักกฎหมายในอดีตแต่ไม่ได้มองเรื่องเจตนารมณ์ผมในฐานะผู้แก้หนึ่งในผู้แก้หนึ่งในสองของผู้แก้ อธิบายหลักเจตนารมณ์ว่าเรื่องการกระทำความผิดนั้นเอาผิดกับนักการเมืองและพรรคการเมืองจะเป็นหัวหน้าพรรคไม่เป็นหัวหน้าพรรคจะเป็นอะไรก็แล้วแต่ ถ้าพบการกระทำความผิด ย่อมมีความผิดตามกฎหมายซึ่งศาลรัฐธรรมนูญจะเป็นผู้วินิจฉัยจะถูกจะผิดนั่นเอง ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
บรรพบุรุษของไทยแต่โบราณ ปกบ้านป้องเมืองคุ้มเยา เสียเลือดเสียเนื้อมิใช่เบา หน้าที่เรารักษาสืบไป
ลูกหลานเหลนโหลนภายหน้า จะต้องมีพระสุธาอาศัย
อนาคตจะต้องมีประเทศไทย มิยอมให้ผู้ใดมาทำลาย
ถึงถูกฆ่าล้างโคตรก็ไม่หวั่น จะสู้กัน ไม่หลบหนีหาย
สู้ตรงนี้สู้ที่นี่สู้จนตายถึงเป็นคนสุดท้ายก็ลองดู
บ้านเมืองเราเราต้องรักษา อย่าทำลายเชิญมาเราสู้ เกียรติศักดิ์ของเราเราเชิดชู เราสู้ไม่ถอยจนก้าวเดียว บรรพบุรุษของไทยแต่โบราณ ปกบ้านป้องเมืองคุ้มเยา
เสียเลือดเสียเนื้อไม่ใช่เบา หน้าที่เรารักษาสืบไป
ลูกหลานเหลนโลนภายหน้า จะต้องมีพระสุธาอาศัย
อนาคตจะต้องมีประเทศไทย มิยอมให้ผู้ใดมาทำลาย
ถึงขู่ฆ่าล้างโคตรก็ไม่หวั่น จะสู้กันไม่หลบหนีหายสู้ตรงนี้สู้ที่นี่สู้จนตายถึงเป็นคนสุดท้ายก็ลองดู
บ้านเมืองเราเราต้องรักษา อย่าทำลายเชิญมาเราสู้ เกียรติศักดิ์ของเราเราเชิดชู เราสู้ไม่ถอยจนก้าวเดียว